กาละครั้งหนึ่ง มีกระต่ายน้อยตัวหนึ่งกำลังนอนเล่นใต้ต้นไม้ใหญ่ จู่ๆก็มีลูกมะพร้าวหล่นตุ๊บลงมา กระต่ายน้อยตกใจตื่น คิดว่าฟ้าถล่ม แย่แล้วฟ้าถล่มแล้ว กระต่ายน้อยร้องเสียงดัง แล้วก็วิ่งหนีสุดชีวิต เจ้ากระรอกได้ยินเสียงร้องก็ถาม เกิดอะไรขึ้นเหรอ กระต่ายน้อยตอบทั้งน้ำตา ฟ้า ฟ้าถล่ม รีบหนีแล้ว กระรอกก็เชื่อวิ่งตามกระต่ายน้อยไป ทั้งสองวิ่งไปเจอเจ้ากวาง กวางก็ถามว่า พวกเจ้ารีบไปไหนกัน กระต่ายน้อยกับกระรอกตอบพร้อมกันว่า ฟ้าถล่มต้องรีบหนี กวางตกใจวิ่งตามไปด้วย ทั้งสามวิ่งไปเจอเพื่อนสัตว์อื่นๆ อีกมากมาย ทุกตัวต่างเชื่อว่าฟ้าถล่มแล้วก็วิ่งหนีกันอลหม่าน สุดท้ายมีเจ้าเต่าแก่เดินออกมาถาม พวกเจ้าวิ่งหนีอะไรกัน ทุกตัวตอบว่า ฟ้าถล่ม เต่าแก่จึงบอกว่า ใจเย็นๆก่อนนะ ไปดูกันก่อนดีไหมว่าเกิดอะไรขึ้น ทุกตัวจึงค่อยๆเดินตามเต่าแก่กลับไปที่ต้นไม้ใหญ่ แล้วก็เห็นลูกมะพร้าวหล่นอยู่ใต้ต้นไม้ เห็นไหม ไม่มีอะไรน่ากลัวเลย เต่าแก่พูด ทุกตัวจึงเข้าใจว่าตัวเองตื่นตูมไปเอง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าเพิ่งเชื่ออะไรง่ายๆ จนกว่าจะได้เห็นกับตา หรือสอบถามให้ดีเสียก่อน